เป็นเพราะเล่นละครคู่กันนะครับจนหลายคนเนี่ยพากันจิ้นหนักจนกลายเป็นดราม่าเลยนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มแจมรชตะนะครับและสาวเบสคำสิงห์นะครับซึ่งงานนี้นะครับพี่นักข่าวเนี่ยมีโอกาสได้เจอหนุ่มแจมนะครับเลยถามถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับซึ่งหนุ่มแจมนะครับก็ได้บอกว่ากับน้องเบสเนี่ยจริงๆก็เป็นพี่น้องร่วมงานกันน้องก็เป็นคนตลกเฮฮาอย่าไปว่าน้องเลยน้องก็แค่พูดเล่นแค่พูดสนุกไปไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นเล่นละครก็ต้องสนิทกันพอสนิทกันนะคนก็เข้าใจผิดหาว่าชอบจริงๆผมอาจจะชอบทุกคนที่เล่นละครด้วยกันนะไม่ได้นะมันเป็นแค่กระแสคู่จิ้นในละครเท่านั้นสเปคของน้องเนี่ยอาจจะเหมือนผมนะหน้าไทยคมๆแต่ก็อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้และก็มีบางคนนะครับพูดที่ว่าน้องไม่เหมาะสมกับผมเขาก็อาจจะใช้อารมณ์เกินไปเราควรให้เกียรติความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งกันและกันส่วนใครที่จะติชมนะครับก็ควรบอกด้วยเหตุผลดีๆบางครั้งเนี่ยก็อย่าลามปามไปถึงอาชีพเดิมของผมก็คืออาชีพครูผมอ่านแล้วเนี่ยผมบล็อกเลยนะบางคนทักเข้ามาสอนผมดีๆก็ได้ผมก็รับฟังเราควรคุยกันดีๆนะครับเอาละครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเคลียร์แล้วนะครับก็ถือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นดราม่าพักใหญ่เลยนะครับเรื่องกระแสจิ้นนะครับของหนุ่มแจมนะครับและสาวเบสเนี่ยก็ถือว่านะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยได้ออกมาพูดออกมาเคลียร์สถานะกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังปักใจเชียร์อยู่ก็เชียร์ได้นะครับก็ถือเป็นความสุขนะครับผมแต่เชียร์แล้วยังไงเวลาน้องไปเล่นกับคนอื่นคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าแบบเอาไปเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาร่วมงานกันพอเวลาเขาสนิทกันดูเต็มที่ในละครอย่างเงี้ยก็เขาก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นสังคมโลกมายาเนอะอาจจะจับจิ้นกันเหมาะสมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเจ้าตัวเขาก็ไม่ได้คิดประมาณนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันที่ดีครับเอาเป็นว่าเรื่องของน้องเบสเนี่ยเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าวาเลนไทน์ที่จะใกล้ถึงเนี่ยในวันวาเลนไทน์เนี่ยน้องเบสเนี่ยจะมีการถ่ายรูปกับช่อดอกกุหลาบหรือเปล่านะครับและถ้าเกิดมีเนี่ยได้จากหนุ่มคนไหนเรามาลุ้นความสุขตรงนี้กันดีกว่ามากันต่อที่1ข่าวนะครับกับคู่นี้นะครับน้องน้ำตาลและเน็ต mymatenate นะครับที่ล่าสุดเนี่ยสาวน้ำตาลนะครับได้ไล่ยาวความในใจนะครับถึงความน่ารักของพี่เน็ตเนี่ยที่หลายคนไม่เคยสัมผัสนะครับโดยมีข้อความว่าขออนุญาตแฉผู้ชายข้างๆนะคะสิ่งที่ทำให้น้ำตาลรักพี่เนทพี่เนทเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจดีมากๆมีทัศนคติเชิงบวกมากๆให้เกียรติทุกคนคอยช่วยเหลือทุกคนแบบลับๆเสมอเป็นผู้ชายไม่ต้องคอยห่วงคอยหวงไม่เคยทำให้ไม่สบายใจเป็นผู้ชายที่แบบ basic love 1000% ไม่ว่าพี่เน็ตเนี่ยจะเหนื่อยกับงานแค่ไหนแต่พี่เน็ตเนี่ยก็มีเวลาเอาใจใส่น้ำตาลเสมอซึ่งไม่ใช่แค่น้ำตาลอย่างเดียวหมายถึงคนในครอบครัวของน้ำตาลด้วยและข้อสุดท้ายที่ชอบในตัวพี่เน็ตสุดๆก็คือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรในชีวิตหรือโดนทำร้ายจากคนรอบข้างขนาดไหนพี่เน็ตเนี่ยรับจบคนเดียวไม่เคยพูดอะไรที่ไม่ดีถือว่าเป็นสุภาพบุรุษทั้งภายในและภายนอก เอาละครับงานนี้ฉันคิดว่า2คนนี้คลั่งรักกันสุดฤทธิ์แต่ว่าตอนนี้น้องน้ำตาลคลั่งรักสุดๆเลยจ้าโอ้โห ออกมาแฉข้อดีของผู้ชายของตัวเอง ถือว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นความที่น่ารักที่ดีนะครับ เพราะหลังจากที่สองคนเขาเปิดตัวกันเนี่ยเขาก็มีรูปคู่กันตลอดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรักที่สวยงามนะครับ แล้วการที่น้องได้ออกมาแฉ ถึงเน็ตแบบเนี้ย ป่านนี้เน็ตเห็นเนี่ยป่านนี้ยิ้มไม่หุบแล้วจ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ อย่าแฉเรื่องแบบนี้บ่อย เพราะจะทำให้คนอื่นเนี่ยที่เขาเข้ามาอ่านเนี่ยเขาแบบมีความอิจฉาได้จ้า